สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Palm Bicycle Channel วันนี้ผมจะมารีวิวรถดีอลูมิเนียมในราคาประหยัดอีกแล้วก็คือตัวนี้ครับ เพิ่งมาใหม่ Backer Spy 29ER ซึ่งมาพร้อมกับชุดเกียร์ Shimano Deore 22 Speed นะ สุดคุ้มครับ ราคาหมื่นกว่าบาทเท่านั้นคอยติดตามนะว่าจะได้อะไรไปบ้าง ครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จไปอย่างดีนะสำหรับตัว Backer ที่เพิ่งเข้ามาที่เป็น Complete Bike ก่อนหน้านี้เขาจะไปโฟกัสเรื่องเฟรมใช่ไหมครับ หลังจากนั้นตอนนี้เขาก็มาโฟกัสเรื่อง Complete Bike ไม่ว่าจะเป็นตัว Backer Bouncer Backer Pylon Backer X Cross อะไรต่างๆ ที่ผมรีวิวไปผมขายไปเกือบจะหมดร้านเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้มีสต็อก 3 ชั้นแบบนี้ แต่ตอนนี้ขายไปเกือบหมดแล้ว ตอนนี้เหลือไม่ถึงเนี่ย เหลือแค่ 1 2 3 4 แล้วก็มัดจำเรียบร้อยเลยแค่ 3 คันสุดท้าย ก็ถือว่าประสบความสำเร็จไปมาก ๆ เลยสำหรับ Backer ของดีราคาประหยัด แล้วก็มาใหม่ล่าสุดก็คือตัวนี้นะครับ ที่คุณเห็นก็คือตัว Backer จะเป็นครั้งแรกที่ผมเห็นอลูมิเนียมจาก Backer ค่ายนี้นะ ถือว่างานค่อนข้างสวยเลยนะครับ ดูสิเป็นอลูมิเนียมลบรอยเชื่อมหมดเรียบร้อยเลยดูไกลๆแทบไม่รู้ว่าเป็นอลูมิเนียม โอเค งั้นเราจะมาดูด้านรายละเอียด Product นะครับ Product Detail ต่างๆ ตั้งแต่ข้างล่างสุดยันข้างบนสุดตามสไตล์ Palm Bicycle กัน เริ่มต้นกันเลยตัวนี้ก็จะได้ยางจาก CST รุ่น Jack Rapid ไป ก็ตัวนี้ก็จะมีขนาดอยู่ที่ 29 นิ้วคูณ 2.10 หน้ายางจะเป็นแบบว่ากึ่งกึ่งทางเรียบแล้วก็วิบากนะครับ ผมก็สามารถใช้พิสูจน์ตัวเองได้ อยากรู้ว่าตัวเองปั่นยังไงก็สามารถใช้ตัวนี้ได้ยาวๆเลย ต่อมาคือด้านล้อ ล้อตัวนี้ก็จะเป็นล้อที่เขาทำเองนะ ตัวนี้ก็จะเป็นขอบ 2 ชั้นมาพร้อมกับซี่ 32 เพราะฉะนั้นมันจะเน้นความแข็งแรงมากกว่านะ แต่ว่าที่ดีกว่านั้นก็คือตัวดุมล้อของมันเนี่ยจะไป collab กับแบรนด์ชื่อดังอย่าง Novatec หลายๆ คนก็อาจจะรู้จักอยู่แล้วว่า Novatec เขาสร้างดุมมามีชื่อเสียงมานานใช่ไหม ตัวนี้ก็จะเป็นดุมจาก Novatec อยู่แล้วนะครับ ลองมาฟังเสียงกันดูว่าเป็นยังไงบ้าง เสียงตัวนี้ก็ไม่ค่อยดังมากแต่ว่าแน่นอนครับมาพร้อมกับความคงทนและความลื่นจาก Novatec แน่นอนอ่ะเดี๋ยวให้ปล่อยมัน flow ไป ต่อมาคือด้านชุดขับเคลื่อนด้านชุดขับเคลื่อนตัวนี้ก็จะได้เป็นตัว deore รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับผมก็คือตัว M5100-2 ก็คือตัว Shimano 11 Speed นะครับผมตัว deore ไม่ว่าจะเป็น shifter สับจานตีนผีแต่ว่าตัวตีนผีจะเอาไปใช้รุ่นเก่าที่มันขายาวกว่าเพราะว่าเดิมๆของตัว Shimano Deore 5100-2 ไอตัวตีนผีของมันก็คือตัว Shimano RD M 5120 เขาจะจำกัดความยาวนะครับแล้วก็ตัวคาสเซ็ตสูงสุดได้แค่ 1142 แต่ตัวเนี้ยจะโกงขึ้นมานิดนึงมันก็เลยได้ขายาวแล้วก็ได้เฟืองใหญ่ขึ้นมาเป็น 1146 นะครับซึ่งมันก็ดีต่อผู้บริโภคสามารถขึ้นเขาได้สูงกว่าได้ขึ้นได้ชันกว่านะแล้วก็ตัวเฟืองหลังตัวนี้อย่างที่บอกนะครับผมมันมีขนาดอยู่ที่ 1142 เป็นของ Sunshine ก็จริงแต่ว่าคุณภาพของมันแล้วก็วัสดุของมันค่อนข้างทำดีเพราะว่าตัว spline ด้านหลังจะเป็นสีแดงเป็นอลูมิเนียมลดน้ำหนักมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมตัวนี้ก็ถือว่าผ่านเรียบร้อยแล้วต่อมาคือด้านโซ่โซ่ตัวนี้ก็จะเป็นโซ่ของ KMC X11 จริงๆแล้วมันเป็นโซ่ที่ดีแล้วก็ทนมากนะครับผมแพงกว่าตัว Shimano ด้วยตัวนี้ก็ได้ตัวของ KMC X11 ไปต่อมาคือด้านจานหน้าด้านจานหน้าตัวนี้ก็เป็นอลูมิเนียมนะครับผมน่าจะเป็นแบรนด์ที่เขาทำเองออกมานั่นแหละแล้วก็จะมีขนาดขาจานอยู่ที่170ใบจานก็จะมีอยู่2ใบนะก็จะมีขนาดอยู่ที่36 26นะครับผมต่อมาคือด้านสับจานหน้าสับจานหน้าก็จะเป็นของตัว Shimano ตัวใหม่เรียบร้อยแล้วตัว deore นะจะเป็นสับจานแบบ side swing นะครับผมค่อนข้างเร็ว effective มากสำหรับ side swing แบบนี้นะ ต่อมาคือด้านเฟรมครับเฟรมตัวนี้ก็เป็นอลูมิเนียมซ่อนสายเรียบร้อยแล้วเห็นไหมไม่มีสายมาเกะกะเลยนะครับผมซ่อนสายค่อนข้างสวยเลยแล้วก็ที่ดีกว่านั้นก็คือมันลบรอยเชื่อมจะไม่เห็นรอยเชื่อมเลยเขาจะทำได้เนียนมากๆเลยตรงนี้ก็จะไม่มีนะแต่ว่าที่สำคัญที่สุดของจักรยานที่ลงน้ำหนักมากที่สุดก็คือตรงเชื่อมตรง bottom bracket ตรงกะโหลกเนี่ยก็จะโชว์รอยเชื่อมไว้เล็กน้อยนะครับก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นที่สำคัญที่สุดแล้วก็หนักที่สุด พอตรงนี้ซ่อนสายเรียบร้อยแล้วก็จะมาออกทีตรงด้านหลังนี้นะครับตรงนี้ก็จะมาออกด้านหลังนี้เหมือนกันแล้วก็ไปที่เบรกผมว่าเฟรมมันก็ถือว่าทำโอเคนะกับราคาเท่านี้นะครับผมแล้วก็ตัว กะโหลกนะตัวกะโหลกตรงเนี้ยก็จะเป็นแบบใหม่แล้วเขาเรียกว่า taper headset นะครับผมข้างบนจะมีขนาดอยู่ที่1นิ้ว1/8หรือบ้านเราเรียกว่านิ้วหุ่นส่วนด้านล่างก็จะใหญ่ขึ้น 1.1/2 ก็คือนิ้วครึ่งนะครับผมก็จะเป็นเขาเรียก taper headset เรียบร้อยแล้วมาพร้อมกับโชคที่เป็นโชคลมดำดุแบบนี้เป็นสีดำหมดเลยนะครับสามารถ lockout ได้ด้วยมือนะครับผมตัวนี้แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นลมสามารถเติมความแข็งได้หลายคนอาจจะสงสัยนะว่าความกว้างของเฟรมตัวนี้อยู่เท่าไหร่นะครับผมก็ด้านหน้าก็จะเป็นกว้างอยู่ที่100จะเป็น9มิลส่วนด้านหลังก็จะเป็น142ยังใช้แกน9มิลอยู่นะครับ ต่อมาคือด้าน control ด้าน control ตัวนี้ก็จะได้ stem ของ Backer ไปนะ ก็สามารถขึ้นนั่งสบายๆแบบนี้ได้ด้วยนะครับผมมีขนาดยาวอยู่ที่ 90 ส่วนแฮนด์ก็เป็นแฮนด์อลูมิเนียมจาก Backer มีความยาวอยู่ที่ 720 ต่อมาคือด้านหลักอานนะก็เป็นอลูมิเนียมทั่วไปนะครับผมก็สามารถสั่งซื้อ ของแต่งได้ทั่วไปเลย แล้วก็มีปลดเร็วสำหรับ เปลี่ยนระยะ ความสูงของเบาะได้ง่ายๆ โดยใช้นิ้วเดียวนะ ต่อมาคือด้านเบาะเบาะก็ค่อนข้างนิ่มเลยนะครับผมก็จะเป็นแบรนด์ที่เขาทำเองจาก Backer โอเคครับ กลับเข้าสู่คำถามสำคัญก็คือราคามันเท่าไหร่ แล้วก็มีสีอะไรบ้างให้เลือก แล้วก็ที่สำคัญก็คือน้ำหนัก โอเคครับ ก็เรามาคุยกันเรื่องราคา ราคาคันนี้ทั้งคันอยู่ที่ 15,900 บาท เท่านั้นนะครับผมก็ถือว่า เป็นของดีในราคาประหยัดในชั่วโมงนี้นะ ช่วงที่ รถจักรยานค่อนข้างขาดตลาดนะครับผมคนเข้ามาออกกำลังกายโดยการใช้จักรยานกันมากขึ้น เพราะว่ามันห่างไกล distance มันมากกันกว่านะครับผมเพราะฉะนั้นจักรยานก็เลยกลับมาฮิตในช่วงนี้นะ ตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับผมไม่แพงมากหมื่นกว่าบาทได้เกียร์ Shimano Deore ด้วยนะครับผมแล้วก็มีหลายสีให้เลือกครับ มีขนาด 15 กับ 17 มีหลายสีให้เลือกดังนี้ ต่อมานะครับเรามาชั่งน้ำหนักจริงกันดีกว่าว่าน้ำหนักคันนี้จะน้ำหนักเท่าไหร่นะ ตัวนี้เป็นไซส์ 17 นะครับ น้ำหนักที่ชั่งออกมาก็ 13.36 นะ ก็ถือว่ามาตรฐานทั่วไปของเสือภูเขาล้อ 29 ที่เป็นอลูมิเนียมนะครับผม ครับลากันไปก่อนครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็เชิญกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ส่วนใครยังไม่ได้กด subscribe กด subscribe นะครับ จะได้ไม่พลาดของดีในราคาประหยัดที่ Palm Bicycle คัดสรรมาเพื่อคุณครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ